โลกนี้คือคุกขังวิญญาณจริงหรือ แล้วเรามาทำอะไรที่นี่ เคยรู้สึกไหมว่าชีวิตบนโลกมันช่างน่าเบื่อ วุ่นวาย และเต็มไปด้วยข้อจำกัด จนบางทีก็เผลอคิดไปว่า หรือนี่เรากำลังติดอยู่ในดาวเคราะห์เรือนจำกันแน่ คำถามนี้วนเวียนอยู่ในใจของใครหลายคน แต่จะจริงแท้แค่ไหน ลองมาฟังเสียงจากพระผู้สร้าง The Creator กลุ่มพลังงานสติปัญญาระดับสูง จากมิติที่ สิบสอง ที่สื่อสารผ่านแดเนียล สแครนตันกัน พวกเราอยู่ตรงนี้เพื่อคุณ เราคือพระผู้สร้าง และเรามาที่นี่เพื่อช่วยเหลือ หลายคนมองเรื่องจิตวิญญาณ อย่างเอาจริงเอาจังจนเสีย เผลอไปขีดเส้นแบ่งระหว่าง ความเป็นจิตวิญญาณ กับความเป็นวัตถุ หรือความเป็นกายภาพ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ก็เพราะเราสัมผัสได้ถึงกับดักของโลกแห่งวัตถุ ที่คอยกวักมือเรียกเรา เรายังจำได้ถึงชาติภพที่เคยลุ่มหลงในสุขารมณ์ ทางเนื้อหนัง ความมั่งคั่งและอำนาจ และพยายามหลีกหนีกับดักเหล่านั้น เสียจนเอนเอียงไปสู่ชีวิตแบบนักบวช ผู้สละโลก คอยมองหาประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ ในสถานที่เฉพาะทางที่ถูกออกแบบมา เพื่อสร้างพลังงานเหล่านั้น แต่รู้ไหม เราอยากให้คุณตระหนักว่าประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ มันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเชื่อวัน ไม่ว่าจะเป็นตอนโซยข้าวเที่ยง ออกไปเดินชิลๆ หรือแม้แต่ตอนอาบน้ำแปรงฟัน ยุคสมัยที่เราอยู่กันตอนนี้ คือช่วงเวลาแห่งการเบลอเส้นแบ่งเหล่านั้น ถึงเวลาแล้วที่จะประสานความเป็นจิตวิญญาณ ความเป็นอรูป เข้ากับความเป็นกายภาพ และความเป็นวัตถุ ถึงเวลาหยุดมองว่ามันแยกจากกัน ถึงเวลาที่จะมองเห็น และตระหนักอย่างเต็มเปี่ยม ว่าทุกสิ่งคือความรัก และทุกสิ่งคือพระเจ้า มันสำคัญมากที่ชาวนิวเอจทั้งหลาย จะเข้าใจว่าคุณอยู่ที่นี่ ที่ที่คุณควรอยู่ และกำลังมีประสบการณ์ที่คุณควรจะมี ไม่มีอะไรผิดพลาด คุณไม่ได้ติดกับ และโลกนี้ไม่ใช่ดาวเคราะห์เรือนจำ คุณไม่ได้จำเป็นต้องอยู่ที่นี่ เพราะกรรมเก่า หรือสัญญาใดๆทั้งสิ้น คุณอยู่ที่นี่เพราะคุณต้องการที่จะอยู่ที่นี่ ในระดับจิตวิญญาณต่างหาก เมื่อคุณยกระดับจิตสำนึก การรับรู้ความจริงของคุณ สู่ระดับเดียวกับจิตวิญญาณ คุณจะเข้าใจสิ่งนี้เอง คุณจะรู้ซึ้งถึงแก่น คุณจะเลิกอ้อนวอนผู้ช่วยเหลือ ไกด์หรือตัวตนที่สูงกว่าของคุณ ให้พาคุณออกจากก้อนหินนี้เสียที คุณจะตระหนักได้ว่าโอกาสที่ปรากฏตัวอยู่ในคราบของความท้าทายนั้น มีอยู่เพื่อแสดงให้คุณเห็นว่า คุณคือพลังงานต้นกำเนิด Source Energy มันไม่ได้มีไว้เพื่อขยายความปรารถนาที่จะหลีกหนีความจริง ไม่ว่าจะด้วยยาเสพติดหรือยานอวกาศ คุณถูกกำหนดให้เผชิญหน้ากับความจริงที่อยู่ตรงหน้า ในฐานะความเป็นอยู่แห่งพลังงานต้นกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเป็น และคุณถูกกำหนดให้มองเห็น ทุกสิ่งเป็นพลังงานต้นกำเนิดเช่นกัน คุณอยู่ที่นี่ เพราะคุณต้องการที่จะอยู่ที่นี่ในระดับจิตวิญญาณ และนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดของโลกทั้งสอง นี่คือเหตุผลที่คุณต้องการมาจุติบนดาวเคราะห์โลก เพราะโลกมอบโอกาสที่ดีที่สุดให้คุณได้มีประสบการณ์นั้นในรูปแบบใหม่ ในแบบที่คุณไม่เคยมีมาก่อน คุณมาที่นี่เพื่อเป็นผู้บุกเบิกและชี้ทาง คุณมาที่นี่เพื่อยกระดับจิตสำนึกของมวลมนุษยชาติให้ไปไกลกว่าที่เคยเป็น และคุณมาที่นี่เพื่อเป็นหนึ่งในผู้ริเริ่มการผสมผสาน การหลอมรวม สองอาณาจักรเพื่อสร้างสวรรค์บนดิน บางครั้งนั่นก็หมายถึงการนำพาระบบของชาวอาร์คทูเรียนมาสู่โลกมากขึ้น บางครั้งก็เป็นระบบของชาวเพลียเดียน หรือบางทีก็เป็นระบบของชาวซีเรียนและไลแลนด์ หากคุณไม่รู้สึกว่าโลกคือบ้าน นั่นหมายความว่าคุณมีหน้าที่สร้างโลกให้เป็นบ้านของคุณ ด้วยการหยั่งรากพลังงานที่คุณปรารถนาจะเล่นสนุกด้วยให้มากขึ้น ใช่แล้วคุณมีพลังนั้น และคุณเลือกได้ พวกเราคือพระผู้สร้าง และเรารักคุณมากเหลือเกิน โลกใบนี้ไม่ใช่กรงขัง แต่เป็นสนามฝึกฝนจิตวิญญาณที่เราเลือกเอง ทุกประสบการณ์ไม่ว่าจะดีหรือร้าย คือบทเรียนอันล้ำค่าที่ขัดเกลาให้เราตระหนักถึงความเป็นพลังงานต้นกำเนิดในตัวเราเอง เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อหลีกหนี แต่เพื่อประสานโลกวัตถุและโลกวิญญาณ สร้างสวรรค์บนดินด้วยมือของเราเอง เลิกมองหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แค่ในวัดวาอาราม เพราะความศักดิ์สิทธิ์นั้นแทรกซึมอยู่ในทุกอณูชีวิต และคุณนั่นแหละคือผู้กำหนดเส้นทางและสร้างความเป็นจริงของตัวเอง จำไว้ คุณไม่ใช่นักโทษ แต่คุณคือพระผู้สร้างชีวิตของคุณเอง Jit Oneness แปลและเรียบเรียง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกันตื่นรู้ เป็นความรัก เป็นแสงสว่าง เป็นกำลังใจให้กันและกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
ไกลล้วนพี่น้องรักเมตตาประคับประคองปรองดองสานสายสัมพันธ์สู่การตระหนักรู้ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ไม่ว่าจะอยู่แดนใดเราที่อื่นไกลล้วนพี่น้องรักเมตตาประคับประคองปรองดองสานสายสัมพันธ์สู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณทุกคน ทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราวที่ให้เป็นเราในวันนี้ ทุกสิ่งเกิดขึ้นได้ยินดีทุกชีวิตมีคุณค่าและงดงามสู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมตื่นรู้กันณที่นี้รวมใจสู่ต้นกำเนิดทุกชีวิตจิตเปรมปรีสุขสว่างเป็นหนึ่งเดียว